เครื่องอมครับผม พวกนี้ หูหูเครื่องแล้วครับพวกนี้เครื่องอม โค้งสางใหญ่ครับ อันผู้ทางนี้เครื่องอมโค้งสางใหญ่ หูกระทบจักหน่อยครับ พวกนี้ สนใจสอบถามกันได้เด้อครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง หกครับผม บ้านถ่อนใหญ่ตำบลปะขาวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ หูครับถึงเสื่องเบิ้งได้ใกล้ๆครับผม สาวสำน้อยเสื่องดีครับ หวนดีครับผม หวนจับอยู่หมอง นั่งทับครับเพิ่นว่าอยู่หลังแอนเนี่ยครับเพียงพระนาเนี่ย